สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนโดนตบมาจากช่อง รู้ตัวแล้วนักแสดงรุ่นน้อง ถูกนักแสดงรุ่นใหญ่ตบ เหตุชวนกินปูแต่ไม่ไป หลังจากก่อนหน้านี้ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางเฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ซึ่งเป็นภาพตำรวจเกาหลีที่กำลังเก็บหลักฐานณสถานที่เกิดเหตุ โดยทนายตั้มได้มีการเผยว่า นักแสดงน้องใหม่เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตำรวจเกาหลีกำลังมาเก็บหลักฐานที่สถานที่เกิดเหตุนะครับ คงลืมตัวนึกว่าอยู่ไทย จะดังแค่ไหน เขาก็ไม่สนใจหรอกนะครับ การทำร้ายร่างกายคือเรื่องใหญ่ แหม ผมก็นึกว่าออกจากวงการเพราะถูกคนแบนแล้วจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ที่ไหนได้เหมือนเดิม มันเปลี่ยนยากก็เข้าใจแหละครับ หลักฐานมีอีกเยอะ รออ่านกันได้เลยกับ แฮชแท็ก เจ๊ตั้มใต้เตียงเลียบด่วน แฮชแท็ก ปูดองเป็นเหตุสังเกตได้ ล่าสุดเต๋าทีวีภูได้มีการทิ้งข้อความทำเอาหลายๆคนต่างอยากรู้อยากเห็นกันทั่วหน้า โดยเจ้าตัวได้มีการเผยว่าตบพระเอกน้อยสี สถานแดนโสมขาว ตบหน้าพระเอกช่องน้อยสี เหตุแม่ร่มบ่จอย แม่ฉันของเขาแรงจริง งานนี้เรื่องใหญ่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ